ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง นะคะแล้วก็ส่งเอส
อืม
เอ็ม เอส มาค่ะ สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 ตอนนี้อาจารย์รันมรดกไทย พร้อมเนี่ยตอบทุกคำถามแล้วนะคะมีเพื่อนๆ โดยเฉพาะคุณน้องเปเป้นะคะ ถามอาจารย์มาว่า
อืม
เจอพ่อคูณปีหนึ่งเก้าเนื้อทองไม่ต่อโค้ชเป็นทองคำนะคะ แต่ตำหนิครบมีโอกาสแท้ไหมคะอาจารย์
อะไรนะอีกอีกรอบหนึ่งงงกับหวยเลยนะ
<laughs> สวัสดีอาจารย์ บอกว่า พี่น้องเปเป้เขาบอกว่าเจอพ่อคูณปีหนึ่งเก้าเนื้อทองแบบไม่ต่อโค้ช
อืม
ทองคำอะนะคะแต่ตำหนิครบมีโอกาสแท้ไหม
ก็มีโอกาสต้องมีครบมันก็แท้ดิ
นั่น
อ่าที่เหลือก็ต้องดูตัวตัดอีกทีหนึ่งให้ดูอย่างนี้เป๊ะๆไอ้รูปเหรียญหลวงพ่อคูณหนึ่งเก้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ทีมงานก่อนเดี๋ยวจะส่งให้ดูแป๊บนึง
อืม บอกว่าเนื้อทองไม่ต่อโค้ดอ่ะ อ่าอาจารย์หาไปนะเดี๋ยวจะถามคำถามต่อเลยพระสมเด็จปีลัน
อ่าคำถามอื่น เหรียญหลวงพ่อคูณสองห้าหนึ่งเก้า
พระสมเด็จปีลัน พิมพ์หยดแป้งสวยมากๆค่ะอาจารย์
อืม แสนบวกลบ
อ่ะแสนบวกลบ
ใช่ครับ
นะเปิดสายแล้วรีบโทรมานะคะเหลือเวลาไม่ถึงสิบนาทีนะคะอ่ะพี่ชยันบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์แล้วก็แอดมินด้วยยันขอมที่สังคติซ้ายมือท่านตัวบนเขียนว่าพ่อหนึ่งพ่อหนึ่งสองตัวล่างเขียนว่าแม่สองหนึ่งหมายความว่าอะไรครับอาจารย์ผมอ่านขอมได้แต่ไม่รู้ความหมายครับ
อืมเดี๋ยวยังไงนะ
เนี่ยแหละสวัสดีครับอาจารย์แล้วก็แอดมินยันขอมที่สังคติซ้ายมือท่านน่ะตัวบนเขียนว่าพ่อหนึ่งสอง
อืม
ตัวล่างเขียนว่าแม่สองหนึ่งหมายความว่าอะไรผมอ่านขอมได้แต่ ไม่รู้ความหมาย
เออจริงๆเขาต้องมีความหมายนะเดี๋ยวผมติดค้างไว้ก่อนแล้วกัน
เออ อ่า อาจจะเป็น
พ่อหนึ่งสองแม่สองหนึ่ง
เลขอะไรอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เอ๊ะบนอันนี้อันนี้ต้องมีความหมายนะต้อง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 เกี่ยวข้องกับ อาจจะเป็นพ่อกับเป็นบิดาบิดามารดาของท่าน
อืม อาจ อาจจะเกิดวันอย่างนี้เหมือนกันหรือเปล่าสลับกันเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ไปหาข้อมูลมานะคะ
อืมผมไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้ดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันผิดพลาดไม่ได้รายการเรามันต้องชัวร์
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
เออแต่เขาอ่านออกเหรอพ่อกับแม่อ๋อ
<laughs> นี่ไงพี่เขาบอกเขาอ่านขอมได้
สังกติ พ่อ
แต่ไม่รู้ความหมายพี่เขาอ่านขอมได้อาจารย์
อืม เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้อันนี้อันนี้มีข้อมูลอยู่แน่นอนนะครับ
อ่า อ่าพี่น้องเปเป้บอกว่าเดี๋ยวส่งให้อาจารย์ดูตอนนี้เลย
อืม
อ่าอ่าคำถามต่อไปนะคะ
เดี๋ยวจะให้สังเกตลักษณะหูเหรียญก่อน
อ่าคำถามต่อไปนะคะพระเนื้อดินซุ้มชินราชวัดประคองชุมแสงพิษณุโลกค่ะ
อืม ไม่แพงนะครับเนื้อดินอยู่น่าจะอยู่พันต้นๆเอง
อืมนะคะอ่ะส่งข้อความมาได้เลยนะคะตอนนี้นะคะแล้วก็โทรมาได้ค่ะศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ด
หกเจ็ดหกหนึ่ง
หก หนึ่งนะคะพระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหันไร่
อืม
อืม
แล้วแต่ถ้าเป็นพิมพ์เล็กก็หลักแสน
ถ้าเป็นพิมพ์เล็กหลักแสนแล้วก็ดูตามสภาพด้วย
พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่เป็นล้าน
โอ้พิมพ์ใหญ่เป็นล้านนะคะ
ส่งรูปให้คุณต้อมมาแล้วเดี๋ยวคุณต้อมเอาขึ้นแต่รูปหูเหรียญก็ได้ด้านหลังเนี่ย
หมายถึงหลวงพ่อคูณใช่ไหมอาจารย์
ใช่หนึ่งเก้านะครับเขาจะไม่เหมือนใครเอกลักษณ์ของเขา
อืม นะคะ อ่าพี่น้องเปเป้บอกว่าส่งทางข้อความแล้วจ้า
ได้ได้ได้เดี๋ยวดูให้นะครับ
นะคะเออก็จะได้เห็นพร้อมๆกันด้วยเนาะเผื่อบางทีคนที่
ของเปเป้เหรอ
เล่นหลวงพ่อคูณเนี่ยอาจจะมีจุดที่อยากจะรู้อะใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อาจจะได้ชัดเจนไปพร้อมกันด้วยนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเปิดสายนะคะศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ดหกหนึ่ง
หกเจ็ดหกหนึ่งอืม
<laughs> นะส่ง เอส เอ็ม เอส แบบนี้มาได้เลยนะคะอาจารย์พร้อมตอบค่ะอ่ะเหรียญชินราชหลวงปู่เผือกวัดโมลีอาจารย์เล่นหากันเท่าไหร่คะ
อืม ชินราชปู่เผือกวัดโมลีชินราชปู่เผือกรู้สึกว่าจะหมื่นกว่าบาทมั้ง
อืม
อืม
โดยประมาณ
ใช่ครับ
นะคะอาจารย์เจอยัง
เดี๋ยวเจอของเปเป้แล้ว
อ่าเจอแล้วนะคะเดี๋ยวรอดู
อืม
รอดูรอดู ว่าจะต้องดูยังไง นะคะ ตอนนี้สงสัยจะไปลุ้นหวยกันนะเนี่ย
ใช่
<laughs> ไม่มีโทรมาเลย
ใช่ไปลุ้นหวยกันหมดนะครับ
อืมนะคะศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หกหนึ่งนะคะโทรมาได้เลยนะคะ
อืม ครับ
อาจารย์อธิบายเลยค่ะหลวงพ่อคูณเป็นยังไง
หลวงพ่อคูณเนี่ยส่งรูปไปให้คุณต้อมแล้ว
นี่เลยเหรอนี่ใช่ไหม่
ใช อันนี้คือรูปพระแท้นะครับ
อืม
นะคือรูปพระแท้ อ่าส่วนที่น้องเปเป้ส่งมานะครับยังไม่แท้
จ้ะ ไม่แท้
นะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงไม่แท้เพราะด้านล่างเนี่ยเขามีขอบเกินเข้ามา อืมขอบด้านขอบด้านล่างเนี่ยเขาจะมีรอยถอดอยู่
อืม
นะครับเขาจะมีรอยวงเก่าของเขาอยู่ตามแนวตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะเดี๋ยวส่งให้คุณต้อมอีกรูปหนึ่ง
ได้ค่ะอาจารย์
แวบหนึ่งมันต้อง
เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังเนาะว่าเพราะอะไรทำไมถึงของพี่น้องเปเป้เนี่ยไม่แท้
อืม
นะคะติดตรงไหนหรือว่ามีสัญลักษณ์ตรงไหนหรือว่าตำหนิตรงไหนที่ดูแล้วโอ้โหมันสามารถบอกได้เลยว่านี่ไม่แท้นะ
อืม
นะ อ่า อันนี้ดูยังไงอาจารย์นี่แท้นะที่ที่โชว์อยู่นี่คือแท้
ฟึบ ใช่อันนี้อันนี้ขอบขอบนอกเขาจะมีขอบเดียวคุณน้อยเห็นไหม
ค่ะอาจารย์
เขาจะมีวงนอกแค่วงเดียวนะครับของคุณเปเป้เนี่ยเขาจะมีสองวงอยู่ด้านล่าง
อืม
อ่า
อ๋อ
อ่าเขาจะมีสองวงอยู่ด้านล่างอันนี้คือวิธีการพิจารณาของผมนะ
จ้ะ
ผมจะพิจารณาจากแบบนี้นะครับโอ้ด้านหลังเนี่ยดูธรรมชาติเขาเนี่ย
อืม
โอ้แต่เหรียญเนี่ยเอาเอาเรื่องอยู่นะครับ คุณต้อมอ่ะส่งไปละปึ๊บ เดี๋ยวสักพักคงได้เห็นรูปเทียบกัน
อืม
นะครับ
เป็นรูปของ
อืม
เก๊กับของแท้
ใช่ใช่ใช่ขออนุญาตนะขออนุญาตน้องเปเป้นะครับอธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง
เทียบกันเลย อ่า
ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีขอบเนื้อเกินอยู่ด้านล่าง <coughs> ซึ่งวงนอกของเหรียญทั่วไปเนี่ยไอ้ด้านล่างมันจะไม่ปรากฏเห็นป่ะเห็นคำว่ารุ่นไหม
อ่า
แถวแถวรุ่นน่ะ มันจะมีรอยต่อมาอีกหนึ่งขยักมันจะมีร่องกลางมา
ค่ะ ค่ะ
เห็นเปล่าแนวเดิมอ่ะแนวเดิมเขาจะมีแค่แค่นั้นเอง ไอ้ตรงกึ่งกลางไอ้ตรงที่ยื่นๆออกมานั่นคือรอยถอด
อ๋อ นี่ขวามือคือไม่แท้นะ ขวามือคือเก๊
อืมใช่
ซ้ายมือคือแท้
ใช่แต่ตำหูเหรียญเนี่ยใกล้เคียงนะเนี่ย
อืม
อืมใกล้เคียงมากนะครับเจาะรูเล็กเห็นไหม
อืม
แต่ก็ผิดธรรมชาติรอยข้างบนก็จะมีรอยถอดเห็นป่ะด้านบนคำว่าด่านขุนทดเนี่ยบริเวณสันขอบเหรียญเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาจะมีขีดอยู่ตรงกลางเห็นป่ะ
ค่ะ
จะมีขีดลางๆอยู่นั่นคือรอยถอดนะครับนั่นคือส่วนเกิน
ค่ะ
อ่าส่วนคำว่ารุ่นสร้างบารมีแถวสระอุเนี่ยที่เขามีร่องตรงกลางแล้วก็ยื่นเกินออกมาเนี่ย นั่นก็คือส่วนเกิน
อื
เนี่ยหลักการดูว่าเหรียญถอดไม่ถอด
ม อืม
โอ้โหเข้าไส้เหมือนกันเหรียญนี้
เนาะ ใช่ไหมคะอาจารย์ดูแบบถ้าไม่ไม่รู้ตำหนิจริงๆเนี่ย
อืม โอ้นี่ถ้าอยู่ในกรอบนะเรียบร้อยเลยเนี่ย
โอ้โห
แล้วโลภๆหน่อยนะ
นะ
ตีราคาแบบรั่วๆนะเว้ย
อย่างนี้เท่าไหร่อะอาจารย์เท่าไหร่
เอาล้านเดียวอย่างเงี้ยพวกต่อห้าแสนได้ไหมเอาตังมาอย่างเงี้ยเรียบร้อย
อ่า อ่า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  อ่า
โดนเต็มแข้งเลยจะบอกให้
โอ้โห ถูกใจนะเนี่ยเลยให้เลยเลยยอมให้นะห้าแสนเนี่ยใช่ไหม
อื ม
อาจารย์อ่ะพี่น้องเปเป้เขาขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับ
ที่อุตส่าห์เอาความรู้มาให้ช่วยสอนช่วยบอกหน่อยแบบนี้นะคะอ้าวยังคงเปิดสายอยู่เหลือเวลาสามนาทีโดยประมาณนะคะโสธรสองห้าศูนย์แปดหน้าใหญ่ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
ศูนย์แปดหน้าใหญ่ก็ประมาณสักช่วงนี้มันไม่น่าจะข้ามหมื่นนะ ช่วงก่อนมันหมื่นหมื่นกว่านะครับช่วงนี้ผมว่าน่าจะอยู่
ตอนนี้ใช่ไหม
เจ็ดแปดพัน
ตอนนี้อยู่เจ็ดแปดพัน
ถ้าสวยนะครับ เจ็ดแปดพัน
อ่า
บางบางคนอาจจะกัดฟันช่างมันนะหมื่นก็หมื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
ค่ะ
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ความชอบพระไม่มีอะไร
อ่า
standard ไม่มีราคากลางไม่มีอะไรตายตัว
ค่ะ
ชอบใส่ได้เลย
อ่า
นะถูกใจเป็นเข้าว่านะครับ
ค่ะก็แล้วแต่
แพงไม่ว่านะครับขอให้ค่าเป็นเจ้าของมีมีคนอย่างเงี้ย
อ่า <laughs>
<laughs> สายเปย์ไงสายเปย์
นะคะก็แล้วแต่มูลค่านะช่วงเวลานั้นด้วยน่ะถูกไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
อืมนะคะเขาบอกว่าเก๊แท้ยอมรับจ้าอาจารย์
อืม อ๋อได้จ้ะ
เนาะ
ว่างๆเนี่ยถ้ามีโอกาส นี่ยังไม่เคยเจอหน้าเขาเลยนะ
อืม
ทักกันมา แชทไปแชทมาส่งรูปถามนู่นนี่แหละเปเป้นี่น่าจะส่งรูปมาครับผมไม่ต่ำกว่าสิบปี
โอ
อืม้
นานเลย
ใช่แฟนเก่าแฟนแก่เลย
นานเลย ฮะ
แฟนเก่าแก่เลยแฟนเอฟซีเนี่ย
เป็นแฟนอาจารย์อะนะ
ไม่แฟน เอฟ ซี ดิเดี๋ยวผัวเขาเตะเอา
<laughs> ล้อเล่นนะคะคุณเปเป้
เขาเขาก็น่าจะติดตามเรามานานแล้วแล้วหลายๆท่านที่อยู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 ่ในเนี้ยใน
เออ ใช่ใช่
Facebook ในอะไรอย่างเงี้ย ก็จะติดตามผมมาเป็นสิบปีนะ
ใช่ค่ะนะคะก็จะได้รับความรู้ไปเนาะเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยนะอย่างอาจารย์ก็ไม่ได้ไม่ได้มีการกักความรู้นะ
อืม ครับ คือ คือไอ้ที่เอามาบอกเนี่ยโดนมาก่อน
เขาบอกบอกเลย เอาเลย <laughs>
ไอ้ที่เราเอามาบอกเนี่ยโดนอย่างนี้มาก่อน
อ่าหลวงพ่อเงินปีสองสี่แปดสองมีสร้างหรือเปล่าอาจารย์
อืม อืมพวกเงิน เงินไหนอะ
มีกี่เงินล่ะ
เงินดอนยายหอม
น่าจะเงินดอนยายหอมละมั้ง
เงินดอนยายหอมเงินบางคาน
ถ้าดังๆก็น่าจะ
เงินวัดพระปางเหลืองดังทุกองค์
เอาดังหมดเลย
ดังหมดเลย
<laughs> เอางั้นหนูถามแทนดอนยายหอมล่ะ
นะ ถ้าดอนยายหอมอ่ะรุ่นแรกเขาแปดเท่าไหร่วะเนี่ยเอาเราก็เราก็จำไม่ได้ละ
อืม
ถ้าถ้าเป็นดอนยายหอมมันน่าจะใช่
อ่า
นะเดี๋ยวหาดูแป๊บนึงแม่งบางทีสมองเราเลอะเลือนเนี่ย
โอ้โหอาจารย์
เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
อ่า
มาไปคำถามต่อไป
ค่ะนะคะ
เดี๋ยวย้อนมาตอบให้
เอา นะคะอ่ะเหลืออีกหนึ่งนาที นะถ้าโทรมาก็น่าจะทันล่ะแต่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะน่าจะลุ้นหวยกันอยู่แหละนะคะวันนี้วันที่สิบหกพอดีนะคะเราขอให้ทุกคนโชคดี
ลุ้นหวยอยู่ อืม ให้ผมเนี่ยโชคดี
<laughs> อาจารย์โชคดีหนูก็โชคดีไปด้วย
ใช่ไหมให้ผมเนี่ยโชคดี
อ้าวอาจารย์ไม่ทันแล้วหมดเวลาแล้วค่ะนะคะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะก็ยังไงกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วกันอาจารย์รันมรดกไทยดิฉันออยนัทธิชากรกลัมพนันลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
อื ม ทำไมหมดเร็ว สวัสดีครับ
ที พี ไอ Green Alkaline Wash น้ำยาล้างผักและผลไม้ที่ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดลอกอย่างง่ายดาย